นะครับที่มีหน้าที่หลักในเรื่องของการหาเงินเข้ารัฐนะครับโดยธุรกิจที่เราดำเนินการนะครับก็คือการสินค้าที่เราขายก็คือการขายสลาก นะครับสลากกินแบ่งเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยมัน อยู่ในพรบการพนันนะครับ ในประเทศของเราเนี่ยจะมีพรบการพนันนะครับ ซึ่งอยู่ในกระทรวงมหาดไทยในควบคุม สลากเนี่ยจะเป็น บัญชีหนึ่งอยู่ในบัญชีขอในพรบการพนันเนี่ยจะมีบัญชีกบัญชีขอ บัญชีกเนี่ยก็จะเป็นการพนันที่ที่ hardcore นะครับที่เรารู้จักนะครับไม่ว่าจะเป็นไฮโล ป๊อกยี่สิบเอ็ดอะไรพวกนี้นะครับจะอยู่ในใน คาสิโนอะไรต่างๆจะอยู่ในประเภทข ส่วนประเภทขเนี่ยก็จะเป็นการพนันการออน นะครับหรือเสี่ยงโชค อย่างเช่นตีไก่กัดปลากัดวัวชน ยี่อะไรยี่ยีอะไรพวกนี้ นะครับรวมทั้งสลากด้วย นะสลากก็จะเป็นบัญชีก็ถือว่าเป็นการพนันประเภทหนึ่ง นะบางท่านก็จะบอกว่า เป็นการเสี่ยงโชค นะครับอะไรก็แล้วแต่แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย เราต้องมีความรับผิดชอบต่อสังคม นะครับถึงแม้เราจะดำเนินการธุรกิจนะครับเกี่ยวกับเรื่องการพนันเกี่ยวกับเรื่องสลาก นะหาเงินเข้ารัฐหน้าที่หลักแต่เราก็ไม่ละเลยนะครับที่จะดูแลสังคม ดูแลควบคู่ไปกับการทำธุรกิจ นะครับ สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ย เราอยู่ในสมาชิกนะครับของ มันมีสมามันมีกลุ่มกลุ่มนะครับเรียกว่า World Lottery Association นะครับหรือตัวย่อใน ดับเบิลยู แอล เอ นะครับมีการจัดตั้งเป็นกลุ่มรวมกลุ่มกัน สำหรับประเทศนะครับที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องการพนันหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องสลาก เราก็อยู่ในสมาชิกด้วยนะครับ กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่เป็นสมาชิกที่เป็นกลุ่มธุรกิจทำธุรกิจเกี่ยวกับสลากเนี่ยหรือการเสี่ยงโชคเนี่ยเป็นกลุ่มที่ใหญ่ที่สุดในโลก มีร้อยกว่าประเทศนะครับคือพูดง่ายๆว่าทุกประเทศนะครับในโลกเนี่ยที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของการเสี่ยงโชคจะอยู่ในสมาคมนี้นะครับตัวย่อว่า ดับเบิลยู แอล เอ ซึ่งเราเป็นหนึ่งในนั้น นะครับก็จะมีมาตรฐาน มันมีมาตรฐานนะสิ่งที่เป็นความรับผิดชอบต่อผู้บริโภคนะเป็นมาตรฐานกลางที่เขากำหนดมาว่าทุกประเทศเนี่ย จะต้องมีนะและก็จะต้องทำ นะครับเป็นระดับระดับสูงสุดคือระดับสี่ นะครับประเทศไทยเราเนี่ยสำนักงานสลากเนี่ยตอนนี้เราอยู่ระดับสองแล้ว เราก็พยายาม ไต่ขึ้นไปให้ถึงระดับสูงสุดระดับสี่ระดับที่ว่าเนี่ยเขาเรียกว่า Responsible Gaming หรือว่า อาร์ จี ใน อาร์ จี เนี่ยก็จะมีมาตรฐาน มาตรฐานกลางว่าจะต้องปฏิบัติอะไรบ้างทำอย่างไรบ้างมีความรับผิดชอบต่อสังคมอย่างไรบ้างมีความรับผิดชอบต่อผู้บริโภคอย่างไรบ้างควบคู่ไปกับการดำเนินธุรกิจ นะครับ จึงจะต้องเราจะต้องมีความรับผิดชอบตระหนักถึงความรับผิดชอบต่อสังคมถึงแม้เราจะทำธุรกิจ ของสลากเติบโตนะธุรกิจเราเติบโต ส่งรายได้เราส่งรายได้อันดับหนึ่งนะครับ รัฐวิสาหกิจเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยมีทั้งสิ้นประมาณห้าสิบกว่ารัฐนะครับก็จะยุบลงเรื่อยๆแล้วนะปัจจุบันน่าจะประมาณประมาณสักห้าสิบสี่รัฐ เราเป็นหนึ่งในนั้น นะ เราส่งเงินอันดับหนึ่ง นะครับห้าสิบสี่รัฐเนี่ยมีมีปตทด้วยนะ มีการบินไทยอยู่ในนี้ด้วย นะมีสลากสลากเป็นองค์กรเล็กๆนะครับแต่ส่งรายได้หลักหนึ่งมาเข้ารัฐเนี่ยปีหนึ่งประมาณ สี่หมื่นห้าหมื่นล้านปีหนึ่ง ซึ่งเป็นระดับหนึ่งนะครับ ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าจนถึงปัจจุบัน แปดปีติดละ นะเราเราทำเงินให้รัฐ เราเป็นองค์กรเล็กๆนะครับ asset แทบไม่มี เราหาเงินในอากาศ หาเงินกับความโลภของมนุษย์ หาเงินกับความหวังของมนุษย์ แต่เราก็ไม่ละเลยในเรื่องของความรับผิดชอบต่อสังคมที่ผมเรียนนะครับจึงมีโครงการอย่างนี้นะแล้วเราก็ต้อง ทำตามขั้นตอนทำตาม ข้อตกลงมาตรฐานของสมาชิก World Lottery นะครับ สิ่งที่ สำนักงานสลากนะครับอยากจะให้ น้องๆเยาวชนนะครับในวันนี้นะครับหรือผู้ร่วมกิจกรรมทุกคนได้ ร่วม เขาเรียกอะไรประสบความสำเร็จหรือมีตระหนักในวันนี้ก็คือในเรื่องของตระหนักรู้นะครับอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้า เป็นสิ่งที่ เรารู้เท่าทัน นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดโดยเฉพาะเรื่องที่เป็นสิ่งที่เป็นอันตราย เรารู้เท่าทันมันก็จะทำให้เราเนี่ยใช้มันนะครับหรือว่าสัมผัสมันเนี่ยด้วยความเขาเรียกอะไร มีเป็นกรอบป้องกันคือเรารู้เท่าทันถูกไหมครับเราก็จะ ใช้มันหรือทำอะไรกับมันสิ่งนั้นเนี่ยได้อย่างดีที่สุด นะโดยเฉพาะการพนัน ถ้าเรารู้นะว่าการพนันมันมีพิษมีภัยเป็นอย่างไรมีโทษอย่างไร มันก็จะเป็นกรอบคุ้มครองเรา เราไปยุ่งไปสัมผัสมันก็จะได้รู้เท่าทัน นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่อยากจะให้เกิดขึ้นในวันนี้ในเรื่องของเรื่องแรกคือเรื่องตระหนักรู้เสร็จแล้วเราก็ไปบอกเพื่อนๆเรานะครับแล้วก็ โดยเฉพาะตัวเราเนี่ย แน่นอนเมื่อเราตระหนักรู้แล้วเรารับทราบรู้เท่าทันมันก็จะเป็นกรอบป้องกันเรานะครับ เราก็จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับมันนั้นเราใช้วิจารณญาณของเราใช้ความคิดใช้สติปัญญาของเราก็จะรู้ว่า สิ่งไม่ดีนะครับของการพนันเป็นอย่างไรแต่อย่างไรก็ตามนะครับ แน่นอนว่าการเสี่ยงโชคต้องมีนะครับ นักวิชาการหลายท่านบอกว่า ถ้าห้ามในสิ่งที่ผิดกฎหมายแต่ว่ามันก็ควรจะมีสิ่งที่ที่ถูกกฎหมายที่สามารถที่จะไปได้แต่ไอ้เขาไปได้ทำได้เนี่ยมันอยู่ในให้อยู่ในกรอบอยู่ใน เขาเรียกอะไรอยู่ใน limit นะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเป็นทางออกที่ถูกต้องที่สุดนะตรงนี้พูดได้นะครับเพราะว่าตะกี้ท่าน เรียนก่อนท่านท่านบอกแล้วว่า ในนี้ อายุมากกว่า ยี่สิบ ปีทุกท่านนะครับ ทำไมเราต้องกำหนด ยี่สิบ ปีเพราะว่าวุฒิภาวะนะครับในการที่จะเสี่ยงโชคในการที่จะเล่นการพนันอย่างอ่อนหรือสลากเนี่ยสำคัญนะครับนั่นเป็นที่มานะครับเอาละครับก็ ผมหวังว่าอย่างยิ่งนะครับว่ากิจกรรมในวันนี้จะเป็นพื้นที่เป็นเวทีแลกเปลี่ยนนะครับการเรียนรู้และเป็นจุดเริ่มต้นในเรื่องของการสร้างการตระหนักรู้ให้กับน้องๆเยาวชนนะครับได้รู้เท่าทันนะครับและเป็นเกราะป้องกันตัวเองแล้วก็ไปบอกต่อนะครับเพื่อนๆครอบครัวนะครับคนใกล้ชิดนะครับก็ขอให้วัตถุประสงค์ในวันนี้นะครับประสบความสำเร็จขอบคุณทุกคนที่มีส่วนครับผมครับ
ขอบพระคุณครับ